จุดเริ่มต้นของความหลอน เวลาตี 2:30ที่ออฟฟิศทั้งชั้นเงียบสงัดมีเพียงแสงไฟกระพริบจากหน้าลิฟต์ที่ส่องสว่างเรืองรอง พัดยืนปิดตัวไปมาอยู่หน้าลิฟต์ขาไขว้กันแน่น หน้าตาเหยอเก บ่งบอกถึงอาการปวดฉี่อย่างรุนแรง พัดในชุดเสื้อยืดตัวย้วยกับกางเกงยีนตัวเก่ง ดวงตาปรือปรอยจากการอดนอน แต่ตอนนี้กลับเบิกโพลงด้วยความทรมานจากกลั้นฉี่ เขาทุบไปที่ปุ่มเรียกลิฟต์รัวๆ พร้อมบ่นงึมงำ โอ้ย รีบมาสิวะ ฉันจะแตกแล้วโว้ย ปวดฉี่จนไส้จะไหลออกทางหูแล้วเนี่ย ทันทีที่ประตูลิฟต์เปิดพัดก็กระโจนเข้าไปในลิฟต์อย่างไม่คิดชีวิต มือไม้สั่นรัวจนกดปุ่มชั้นผิดผิดถูกถูกพัดหัวใจเต้นตึกตักหวังว่าลิฟต์จะพาเขาลงไปชั้นล่างสุดได้สักที แต่แล้วลิฟต์ค่อยๆ เคลื่อนตัวขึ้นไป ติ้ง เสียงลิฟต์หยุดที่ชั้น 33 พัดหน้าถอดสีฮะชั้น 33 ฉี่ฉันจะราดแล้วนะเว้ย พัดโวยวายกับตัวเองในใจ ชั้น 33 เสียงลิฟต์เปิดออกแก๊กพร้อมกับลมเย็นยะเยือกที่ปะทะหน้าพัดชั้น 33 ที่เลื่องลือเรื่องความเฮี้ยน บรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นตุบๆ พัดไม่รอช้า พุ่งตัวไปที่ห้องน้ำราวกับจรวดจัดการธุระส่วนตัวอย่างรวดเร็วก่อนจะรีบวิ่งกลับมากดลิฟต์ด้วยมือที่ยังสั่นระลิก พัดรีบเดินออกจากออฟฟิศมีเพียงแสงไฟกระพริบจากป้ายไฟฉุกเฉินสลัวสลัวบรรยากาศนอกอาคารแตกต่างจากในออฟฟิศอย่างสิ้นเชิง ฝนเทลงมาอย่างหนักตั้งแต่หัวค่ำแถมลมยังพัดแรงจนต้นไม้ริมทางโยกเอนไปมา พัดรีบวิ่งขึ้นรถคู่ใจของเขาอย่างเร่งรีบ รถคันนี้แหละ รถมือสองราคาถูกที่เพิ่งได้มาวันนี้ พัดหยิบขวดน้ำยาเคลือบกระจกรถยนต์กดตะกร้าใต้คลิปนี้ได้เลยจ้า ฉีดพ่นบนกระจกหน้ารถอย่างตั้งใจ พร้อมบ่นพึมพำเฮ้ย ฝนตกหนักขนาดนี้ต้องให้กระจกใสแจ๋วเข้าไว้ เดี๋ยวมองไม่เห็นผี เขาเช็ดกระจกหน้ารถจนเงาวับราวกับกระจกใหม่เอี่ยม รถของพัดกำลังเคลื่อนไปตามถนนในเมืองที่ไร้ผู้คน สองข้างทางมีแต่ตึกสูงใหญ่ที่มืดมิดและเงียบสงัด มีเพียงแสงไฟจากรถของพัดเท่านั้นที่สาดส่องไปบนถนน อยู่ๆสัญญาณโทรศัพท์ของพัดก็ดังขึ้น พร้อมกับข้อความจากแอปพลิเคชัน Drive Car รับผู้โดยสารที่ถนนชานเมืองโค้งร้อยศพ พัดทำหน้าเหวอดวงตาเบิกกว้าง โค้งร้อยศพเขากลืนน้ำลายเอื้อกก่อนจะพึมพำกับตัวเอง โค้งร้อยศพเหรอวะ แถวนั้นน่ะโค้งที่เขาว่าผีดุนักหนา พัดส่ายหน้าแรงๆ ราวกับจะสะบัดความคิดฟุ้งซ่านออกไป ถนนเริ่มแคบลง มืดลง และวังเวงขึ้นเรื่อยๆ มีไอหมอกจางๆ ลอยอยู่เหนือพื้นถนน หนาวเย็นจนขนลุก มีเพียงเสียงใบปัดน้ำฝนที่ทำงานอย่างหนัก และเสียงเครื่องยนต์ของรถเท่านั้น ทันใดนั้น พัดก็เห็นร่างหญิงสาวคนหนึ่ง ยืนอยู่กลางโค้งร้อยศพผมของเธอยาวสยายเกือบถึงพื้นดิน เสื้อผ้าสีขาวเปียกปอน ร่างกายผอมบาง พัดรีบเหยียบเบรกเอียดรถหมุนเคว้งไปครึ่งรอบเกือบชนต้นไม้ข้างทาง พัดหน้าซีดเป็นไก่ต้ม ดวงตาเหลือกตาค้างไปครึ่งนาที เขาพยายามมองไปที่กระจกหน้ารถที่เพิ่งเคลือบน้ำยาไปเมื่อกี้ แต่ก็มองไม่เห็นอะไรนอกจากเงาตะคุ่มตะคุ่มของหญิงสาว เขาบ่นพึมพำโห น้ำยาเคลือบกระจกมันดีจริงเว้ย ใสจนเห็นผีชัดเลย พัดหัวเราะแห้งๆ แก้เก้อ พยายามหลอกตัวเองว่าคงเป็นคนปกติที่ออกมาเดินเล่นตอนดึก
รถของพัดจอดนิ่งอยู่ตรงหน้าหญิงสาวคนนั้น พัดกำลังจะกดกระจกลงเพื่อถามทาง แต่ทันใดนั้น หญิงสาวคนนั้นก็เปิดประตูรถด้านหลัง แล้วขึ้นไปนั่งโดยไม่พูดอะไรสักคำ พัดสะดุ้งเฮือกหน้าถอดสี เขาหันมองผู้โดยสารปริศนา ดวงตาเธอแดงก่ำจ้องมองมาที่พัดแล้วบิดตัวหันกลับมามองถนนข้างหน้า เขาพยายามไม่สบตากับเธออีก
พัดพยายามรวบรวมสติถาม คุณผู้หญิงจะไปไหนครับ ไม่มีเสียงตอบรับ พัดใจเต้นตึกตักหูตาตื่น เขาเหลือบมองกระจกมองหลังอีกครั้ง เห็นหญิงสาวผมยาวกำลังหวีผมของเธอที่ยาวสยายด้วยมือที่ผอมแห้งจนเห็นกระดูก
พัดถึงกับเหงื่อตกหน้าซีดเป็นไก่ต้ม เขาพยายามเบี่ยงเบนความสนใจด้วยการเปิดวิทยุแต่กลับเจอแต่คลื่นซ่าซ่า พัดพยายามมองกระจกหลังอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาเห็นหญิงสาวกำลังหวีผมด้วยหวีที่ทำจากกระดูก เฮ้ย หวีผี เขาหลับตาปี๋แล้วพึมพำ พัดเอ้ย พัดมึงมาทำงานเสริมไรตอนนี้วะ คุณลูกค้า ผมขออนุญาตเปิดเพลงคลอเบาๆนะครับ จะได้ผ่อนคลาย พัดหยิบมือถือขึ้นมาเปิดเพลงลูกทุ่งเสียงดังลั่น
รถวิ่งไปตามถนนชานเมืองที่ไร้ผู้คน มีเพียงแสงไฟส่องสว่างขึ้นมาเป็นบางครั้งคราว พัดพยายามรวบรวมสติขับรถเขาหันไปมองกระจกหลังเป็นครั้งคราวก็มีเสียงแปลกๆ ดังมาจากเบาะหลัง แควกแควกถึงกับสะดุ้งเฮือกเขาหันไปมอง หญิงสาวปริศนาไม่มีการตอบสนอง พัดพยายามฟังอีกครั้ง แควกแควกพัดหันไปมองเบาะหลังอย่างช้าๆ แล้วก้มลงมองใต้เบาะ
พัดเห็นรองเท้าบูทคู่หนึ่งโผล่ออกมาจากใต้เบาะ พัดถึงกับหน้าเหวอ คุณลูกค้าครับ คือว่าเสียงอะไรมันร้องมาจากข้างหลังครับ หญิงสาวไม่มีเสียงตอบรับ พัดก้มลงไปมองอีกครั้ง พบว่าใต้เบาะหลังมีเป็ดยางสีเหลืองตัวใหญ่เบ้อเร่อซ่อนอยู่ พัดถึงกับถอนหายใจเฮือกใหญ่ รีบหยิบเป็ดยางขึ้นมาถือ โหยทำเอาตกใจแทบตาย นึกว่าผีจะแปลงร่างเป็นเป็ดซะอีก
<laughs> พัดขับรถมาถึงสี่แยกไฟแดงที่อยู่ไม่ไกลจากศาลาริมทาง พัดกำลังจะถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่ทันใดนั้นเขาก็เห็นชายยืนอยู่กลางสี่แยกไฟแดง สวมเครื่องแบบตำรวจเก่าๆ ใบหน้าซีดเซียว ดวงตาโบกลวง พัดเหงื่อตกหน้าซีดเป็นไก่ต้มอีกครั้ง ชายคนนั้นโบกมือให้หยุดรถ พัดกำลังจะขับเลยไป แต่รถของเขากลับดับกลางคัน พัดพยายามสตาร์ทรถหลายครั้ง แต่ก็ไม่ติดชายคนนั้นเดินตรงเข้ามาที่รถของพัด พัดพยายามมองไปที่กระจกหน้ารถที่ใสแจ๋วจากน้ำยาเคลือบกระจกกดตะกร้าใต้คลิปนี้ได้เลยจ้า
และพบว่าชายคนนั้นไม่มีขาเขาลอยได้ พัดถึงกับกรี๊ดลั่นรถ เขาพยายามเปิดประตูรถวิ่งหนี แต่ประตูก็ล็อก ชายคนนั้นเคาะกระจกเบาๆ คุณขับรถเร็วเกินไปนะ ใบขับขี่กับทะเบียนรถหน่อย พัดหน้าซีดตัวสั่นเป็นเจ้าเข้า เขาชี้ไปที่หญิงสาวเบาะหลังที่ยังคงหวีผมด้วยหวีผี
นี่ครับท่าน ลูกค้าผมก็เป็นผีเหมือนกัน ชายคนนั้นมองไปที่หญิงสาวเบาะหลังแล้วส่ายหน้า คุณลูกค้า ผมขอไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของคุณนะครับ พัดอึ้งไปพักหนึ่ง ก่อนจะระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง ฮ่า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  นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย ผีไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวผี รถของพัดสตาร์ทติดอีกครั้ง ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น พัดขับรถออกมาจากสี่แยกด้วยความเร็วสูง ทิ้งห่างสารวัตรผีไว้ข้างหลัง พัดยังคงมีอาการหวาดระแวงเป็นพักๆ แต่ก็พยายามทำตัวปกติ เขากลับมาทำสีหน้าเพี้ยนเหมือนเดิม พัดขับรถไปส่งหญิงสาวที่ปลายทาง หญิงสาวลงจากรถโดยไม่พูดอะไรสักคำ ก่อนจะเดินหายเข้าไปในเงามืด พัดถอนหายใจเฮือกใหญ่แล้วบ่นพึมพำ โอ้ย รอดตายแล้วเว้ย เขาเปิดเพลงลูกทุ่งเสียงดังลั่นตลอดทาง พัดเอ้ย พัด มึงซื้อรถมาได้ยังไงวะเนี่ย ทั้งผีทั้งเป็ด นี่กูต้องไปซื้อน้ำยาเคลือบกระจกรถยนต์ใสปิ๊ง กดตะกร้าใต้คลิปนี้ได้เลยจ้า <laughs>